ต้นเนี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่ดีนะครับ บางคนก็ดราม่าว่าผม ต้นแบบนี้ถ้าไม่ดีแล้วแบบไหนถึงจะดีครับ ปล่อยลำต้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ แตกเป็นลาเข้านะครับ แล้วก็กิ่งแขนงในนะครับ ถ้าปล่อยมันแตกแบบนี้บ่อยๆนะครับ ไม่ดีครับ มันจะทำให้ทรงต้นเนี่ยแตกบ่อยอยู่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเราปล่อยให้เพี้ยกินนะครับ เนี่ยเราเราต้องแต่งตลอดมันทำงานเยอะต้นทุนเราจะเพิ่ม แล้วก็ยอดนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ยอดที่มันแตกออกมานะครับ เหมือนที่ผมเคยแนะนำให้ท่านว่าท่านใดที่เป็นไม้กวาดแล้วให้ตัดทิ้งเหมือนผมเนี่ยใช่แล้วตัดทิ้งได้มันแตกขึ้นมาใหม่ได้ครับ ท่านก็ต้องฉีดยาบ่อยๆครับ ถ้าท่านฉีดยาไม่ได้นะครับ มันแตกมาใหม่มันก็กินอีก แบบนี้ครับ พอมันแตกหลายๆครั้งเราไปตัดบ่อยๆครับ นี้มันก็จะกลายเป็นบอนไซทีนี้ทุเรียนเราก็เมื่อไหร่จะได้ผลผลิตแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็หวังว่า อยากจะทำให้ทุเรียนออกผลผลิตในสามปีครึ่งสี่ปีนะครับ แต่เรามัวรักษาต้นทุเรียนที่ไม่ดีหรือรักษาไม่ต่อเนื่องนะครับ มันก็จะเป็นเหตุให้ต้นทุนเราเพิ่มขึ้น บางคนไม่ได้สนใจนะครับ ว่าจะเสียตังค์ซื้อยาไปกี่บาท ขอให้ทุเรียนมันหายนะครับ บางทีเราก็ต้องดูด้วยว่ามันคุ้มกับต้นทุนของเราหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็ ทำ คลิปทุเรียนดินทรายให้กับพี่น้องที่ปลูกทุเรียน ดินทรายนะครับ ในพื้นที่ทางภาคอีสานจะเยอะนะครับ ลูกค้าผมที่ปลูกทุเรียนดินทราย โตมั่งไม่โตมั่งนะครับ จะให้ดูนะครับว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ การยกโคกกับไม่ยกโคกนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทุเรียนที่ปลูกมาอายุ สองปี ปลูกจากทุเรียนอันนี้ปลูกจากทุเรียนเสริมรากนะครับ อันนี้ทุเรียนไม่เสริมรากนะครับ อันนี้ปลูกต้นละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ปลูกจากต้นละประมาณ สี่ สี่ร้อยบาทนะครับ ซึ่งตอนปลูกนะครับ ต้นพันธุ์ก็จะมีขนาดที่ต่างกัน เราก็ปลูกนะครับ ตัวนี้ยกโคกด้วยดินนะครับ กวาดเอาแมคโครน้อยนะครับ กวาดกวาดกวาดต้อมขึ้นมา ก็คือดินร่วนปนทรายของเรานะครับ ทรายค่อนข้างเยอะ ดินร่วนจะมีน้อยนะครับ เวลาหน้าฝนนะครับ อยู่ข้างบนโคกเนี่ย เขาไม่มีน้ำแช่นะครับ เขาก็จะโตดีครับ สังเกตดูนะครับ ทุกโคกเลยครับ หนึ่งโคก สองโคก สามโคกนะครับ เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะปลูกหลังจากที่เรากวาดเอาหน้าดินนะครับ ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ใช้ดินเดิมข้างล่างนะครับ ต้อมต้อมขึ้นมานะครับ ปลูก ถามว่าทำไมถึงปลูกชิดกันจังเลย คือจริงๆตัวนี้นะครับ ระยะปลูกทุเรียนผมจริงๆคือแปดเมตรนะครับ แปดคูณแปด แต่ระยะสี่เมตรนะครับ ผมจะสลับเอาไว้ล้อมขายนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะได้ทำโคกสูงนะครับ เพราะว่าเราปลูกแค่ประมาณสองปีสามปีเราก็ล้อมออกแล้ว แต่ที่ผมเจอนะครับ มันการเจริญเติบโตนะครับ ผิดกันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นบนโคกจะโตดีกว่านะครับ ต้นข้างล่างจะโตไม่ดี แต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าทุกพื้นที่จะเหมือนกันนะครับ ในส่วนของผมตรงนี้เวลาหน้าฝนมันจะแฉะ น้ำนะครับ ซึ่ง ให้เรามองเห็นปัญหานะครับว่าทุเรียนเนี่ยที่ปลูกต่ำๆนะครับ บางคน คิดว่าพื้นที่ตัวเองสูงแล้ว แต่ ไม่ทำโคก แต่บางช่วงของปีนะครับ ฝนอาจจะตกติดต่อกันเจ็ดวันสิบวันนะครับ มันทำให้น้ำซึมไปได้ช้า ก็จะส่งผลเสียกับระบบรากของทุเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ทำแปลงปลูกทุเรียนใหม่นะครับ ก็อยากจะให้มีการยกโคกหรือทำเป็นร่องยาวๆนะครับ เพื่อให้สะเด็ดน้ำไวๆนะครับ เพื่อลดโอกาสการเกิดโรครากเน่าโคนเน่า และก็ไฟทอปธอร่านะครับผม ปัญหาแรก ที่เห็นนะครับทำโคกกับไม่ทำโคก โตต่างกัน เพราะอะไร ก็รู้แล้วนะครับสองนะครับ การไว้หญ้านะครับ ที่สวนของผมนะครับ ถ้าตัดทันนะครับ ผมก็จะตัดเอานะครับ แต่ถ้าตัดไม่ทันนะครับ ก็จะมีการฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างนะครับ ปีละสามรอบสี่รอบนะครับ แล้วแต่ว่าหญ้ามันโตเร็วโตช้า มีคนงานหรือไม่มีคนงานนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ทิ้งมาเป็นเวลาเดือนครึ่งนะครับ ไม่ได้ตัดหญ้าเลย เพิ่งจะได้เริ่มตัดเพียงเล็กน้อยนะครับ ที่เป็นปัญหาต่อไปนะครับก็คือ การดูแลนะครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ก็ฉีดยาเหมือนกัน ตรงนี้อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ มีการฉีดยาเหมือนกันเลย สิบ สิบวันถึงสิบห้าวันนะครับ ถึงจะได้ฉีดยาหนึ่งรอบนะครับ ยาที่ใช้นะครับ ก็สิบห้าวันหนึ่งรอบเนี่ย ไม่เพียงพอห่างเกินไปนะครับ เพี้ยไฟนะครับ เข้ารบกวนก่อนนะครับ ตรงนี้ สังเกตจากร่องใบนะครับ เป็นสีน้ำตาล ขอบใบจะบิดนะครับ ส่วนใบที่เป็นจุดๆนะครับ จุลธาตุมัน น้อยครับ ต้อง ใส่จุลธาตุนะครับ ปุ๋ยนะครับ การให้ปุ๋ยของผมที่สวนนี้นะครับ ต้นขนาดนี้นะครับ ก็จะให้อยู่ที่สามกำมือนะครับ ถึงสี่กำมือ ปุ๋ยที่ใช้ปัจจุบันนะครับ ก็ยังเป็นเก้าสามสาม นานๆก็จะสลับด้วยสูตรเสมอสักหนึ่งครั้งนะครับ เช่น สิบห้า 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 หรือ สิบหก สิบหก นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ให้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ การเจริญเติบโตของรากมีน้อยกว่า ก็ทำให้ต้นทุเรียนดูดปุ๋ยได้น้อยกว่า ต้นที่ใหญ่กว่า รากเยอะกว่า เพราะว่าเวลาหน้าแล้งรากเขาไม่ไปหาน้ำเขาก็เจริญเติบโตได้ดีทำให้เขามีรากได้เยอะ ก็ดูดอาหารได้เยอะ การเจริญเติบโตก็ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูต้นต่อไปครับ ลองมาดูตรงนี้ อันนี้ก็บนโคกเหมือนกัน เป็นทุเรียนเสริมรากเหมือนกันนะครับ ปลูกพร้อมกันครับ อันนี้ เวลาหน้าฝนนะครับ น้ำจะแถวนี้จะเต็มไปหมดเลยครับ เราก็กะว่าปลูกแค่มันโต หวังว่ามันจะได้ล้อมขาย แต่ดูจากตอนนี้แล้วครับ น้ำมันไปไม่ได้ครับ ด้วยคนขวางถนนนะครับ ที่มันเป็นแอ่งนะครับ ก็อาจจะต้องไม่ได้ล้อมขายแล้วครับ เพราะว่าต้นแบบนี้มันไม่สวยครับ มัน เขาเรียกว่ามันเริ่มแคะแกนนะครับ มันเริ่มแคะแกน ปัญหาที่เกิดตัวนี้นะครับ เนี่ยเริ่มเป็นเขาเรียกว่า ฟิวซาเรียมเริ่มเข้านะครับ เขาถูกแมลงดูดน้ำเลี้ยงไปครับดูดน้ำเลี้ยงแล้วเราไม่ได้ฉีดยาหรือฉีดยาไม่ทันครับเนี่ยมันจะเป็นละอองฝุ่นๆเนี่ยครับ ขาวๆเกาะตามปลายกิ่งครับ ตรงนี้ก็มันก็จะทำให้มันติดกันนะครับถ้าท่านใดมีทุเรียนเป็นแบบนี้นะครับในสวนนะครับควรตัดเอาไปเผาไฟนะครับหรือก็ฉีดยากำจัด เพื่อป้องกันแล้วก็ทำลายมัน หลักๆนะครับสาเหตุก่อนที่มันจะมาเกิดพวกนี้นะครับถ้าท่านรักษาใบอ่อนยอดอ่อนได้ดีนะครับไม่ให้ใบอ่อนเสียกิ่งไม่มีแห้งนะครับปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดนะครับโดยการพ่นยากำจัดเพลี้ยไฟตั้งแต่ระยะใบนี้เลยนะครับ เริ่มแตกนะครับเพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยจักจั่นนะครับหนอนแมลงต่างๆนะครับ ถ้าไม่เป็นนะครับมีเวลาก็ฉีดไปเลยครับทุกสิบวันนะครับหรือว่าแมลงมันดุมากก็เจ็ดวันเลยครับฉีดพ่นไปเลยนะครับ
พี่นัทใช้ยาตัวไหนบ้างนะคะ ทุกระยะใบ
เอ่อถ้าเป็น ถ้าเป็นเพลี้ยไฟนะครับพวกอาเซทาอิมิดานะครับอบาครับได้เลย แล้วก็พวกไรแดงก็จะเป็น ออทุส โอไม สไปโรไดโคเฟนนะครับพวกนี้นะครับ เพลี้ยจักจั่นก็ โอเมโทเอตนะครับบวก อาเซทาก็ได้ บวกอิมิดาก็ได้นะครับหรือจะเป็น ฟอร์นิคามิกก็ได้นะครับ ยี่ห้อการค้าที่ผมใช้อยู่ก็เทเปกิครับ นานๆ ที่เอาไม่อยู่ก็จะเอาเข้ามาใช้สลับสักทีหนึ่งครับเพราะว่าราคาค่อนข้างจะสูงทีเดียวครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็พอดูได้ครับเนี่ยครับอันนี้ทางน้ำครับที่หน้าฝนเราทำทางน้ำไว้มันก็ได้แค่นี้ครับทำลงไปลึกมากก็เดินลำบากครับ มันก็แฉะบริเวณพื้นเรียบเนี่ยครับมันก็ หน้าฝนจะโทรมกว่านี้นะครับอันนี้หน้าแล้งถือว่าดีแล้วครับได้เพียงเท่านี้ การทำทุเรียนแบบนี้นะครับมันเหนื่อยครับทำมาก็เหมือนรักษาต้นไปเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับว่าปัญหามันเกิดยังไงบ้างครับ ต้นเนี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่ดีนะครับบางคนก็ดราม่าว่าผม ต้นแบบนี้ถ้าไม่ดีแล้วแบบไหนถึงจะดีครับถ้าคนทำทุเรียนเป็นนะครับเขาจะรู้ว่ามันไม่ดีนะครับนี่ครับปล่อยลำต้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับแตกเป็นลาเข้านะครับ แล้วก็กิ่งแขนงในนะครับถ้าปล่อยมันแตกแบบนี้บ่อยๆนะครับไม่ดีครับ มันจะทำให้ทรงต้นเนี่ยแตกบ่อยอยู่อย่างนั้นนะครับถ้าเราปล่อยให้เพี้ยกินนะครับ เนี่ยเราเราต้องแต่งตลอดมันทำงานเยอะต้นทุนเราจะเพิ่ม แล้วก็ยอดนะครับดูตรงนี้นะครับยอดที่มันแตกออกมานะครับ เหมือนที่ผมเคยแนะนำให้ท่านว่าท่านใดที่เป็นไม้กวาดแล้วให้ตัดทิ้งเหมือนผมเนี่ยใช่แล้วตัดทิ้งได้มันแตกขึ้นมาใหม่ได้ครับท่านก็ต้องฉีดยาบ่อยๆครับถ้าท่านฉีดยาไม่ได้นะครับมันแตกมาใหม่มันก็กินอีก แบบนี้ครับพอมันแตกหลายๆครั้งเราไปตัดบ่อยๆครับนี้มันก็จะกลายเป็นบอนไซทีนี้ทุเรียนเราก็เมื่อไหร่จะได้ผลผลิตแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็หวังว่า อยากจะทำให้ทุเรียนออกผลผลิตในสามปีครึ่งสี่ปีนะครับแต่เรามัวรักษาต้นทุเรียนที่ไม่ดีหรือรักษาไม่ต่อเนื่องนะครับ มันก็จะเป็นเหตุให้ต้นทุนเราเพิ่มขึ้น บางคนไม่ได้สนใจนะครับว่าจะเสียตังค์ซื้อยาไปกี่บาทขอให้ทุเรียนมันหายนะครับ บางทีเราก็ต้องดูด้วยว่ามันคุ้มกับต้นทุนของเราหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ปัญหาทุเรียนที่ผมเจอในพื้นที่ที่ปลูกต่ำๆนะครับดิน ร่วนปนทรายนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอาการใบไหม้พวกนี้นะครับก็เกิดจากการขาดน้ำนะครับบางช่วง ตอนที่ระหว่างช่วงแล้งช่วงฝนกับช่วงต้นหนาวนะครับเราเข้าน้ำช้าไปหรือเข้าน้ำน้อยไปนะครับก็จะมีใบไหม้บ้างครับนี้ใบไหม้ตั้งแต่ ห้าหก เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะมีเชื้อราเข้าด้วยแต่เราก็ได้ฉีดยาไปแล้วมันก็หยุดแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่เห็นเนี่ยใบหงิกใบงอเนี่ยนี่เพี้ยจักจั่นเล่นแล้วครับเนี่ย เราก็เพิ่งฉีดยาไปได้ประมาณยังไม่ถึงสิบวันเลยนะครับ มันก็เข้ามาทำลาย เขาก็ไม่มีอะไรจะกินนะครับหน้านี้ต่างคนก็ต่างร้อน นอกจากต้นทุเรียนนะครับในสวนก็มีแต่ต้นหญ้าครับบางทีมันก็แมลงมันก็อาจจะไม่อร่อยครับก็จะกินแต่ทุเรียนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการให้น้ำนะครับผมแนะนำนะครับช่วงร้อนๆเนี่ยครับก็ให้วันเว้นวันนะครับ สปริงเกอร์สองหัวครับครึ่งชั่วโมงถึงห้าสิบนาทีครับให้ไปเลยครับถ้าเป็นทุเรียนยกโคกไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ถ้าให้น้ำน้อยนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับทุเรียนก็จะ ชะลอการเจริญเติบโตนะครับหรืออาจจะขาดน้ำแล้วก็ไม่เจริญเติบโตโทรมได้เหมือนกันนะครับผม
พี่นัทคะอาการใบไหม้นี่ มีสาเหตุจากอะไรได้บ้างคะ
โอ้มีเยอะเลยครับโดยเฉพาะหน้าแล้งนะครับใส่ปุ๋ยและน้ำน้อยหรือว่าไม่ใส่ปุ๋ยแต่น้ำน้อยน้ำไม่เพียงพอนะครับอากาศร้อนจัดนะครับ พ่นยา ในเวลา ที่มีอากาศร้อนนะครับ หรือผสมยาผิดนะครับ เช่นยาที่เป็น oil นะเป็นน้ำมันนะครับที่ผสมกับพวก copper กำมะถันหรือยาจับใบนะครับห้ามผสม เพราะว่าผมเคยโดนมากับตัวเองนะครับ คิดว่า ใส่สารจับใบ จะช่วย เพิ่มประสิทธิภาพแต่สารจับใบแต่ละชนิดคุณภาพก็ดีมากดีกลางดีน้อยนะครับไอ้คุณภาพที่ดีมากนะครับใส่ปกติแล้วมาฉีดหน้านี้นะครับที่ผมฉีดนะครับ ไหม้ครับ <laughs> ใบไหม้
ถ้าเกิดว่าจะฉีดยาเนี่ยก็ควรฉีดช่วงที่อากาศไม่ร้อนจัดใช่ไหมคะ
ครับถ้าเลือกได้นะครับควรเลือกอากาศที่ไม่ร้อนนะครับ อันนี้ครับอันนี้ไม่ใช่เกิดจากยานะอันนี้เกิดจากเพี้ยจักจั่นนะครับ
เพลี้ยจักจั่น
ใช่เพี้ยจักจั่นนะครับเราควรจะฉีดยาป้องกันตั้งแต่ใบเริ่มกลางนะครับเนี่ยใบประมาณนี้ก็ต้องฉีดแล้วครับ อันนี้คือมันกินไปแล้วนะครับมีอาการห่อแล้วครับตัวนี้แต่กินขนาดนี้คือยังโตได้นะครับขนาดนี้ยังไม่ยังไม่หนักครับถ้าหนักก็จะต้องเป็นประมาณ
ค่ะ
นี่ครับข้างบนนะครับอันนี้คือหนักแล้วครับเป็นอย่างนี้ นี่ครับอันนี้อาการหนัก แต่ยังไม่หนักมากมีหนักมากกว่านี้อีก นี่ครับหนักมากจะเป็นแบบนี้ครับอาการนี้ถือสำหรับเรานี่ถือว่าหนักมาก
ค่ะ
อย่างนี้ควรจะดูแลฉีดยาอย่างต่อเนื่องนะครับเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งนะครับสัก สามสี่ รอบให้ตัวแมลงเขาได้ตายไปให้หมดเลยทั้งแมลงแล้วก็ทั้งไข่นะครับ
เพลี้ยจักจั่นก็คือเหมือนจะเป็นของคู่กับทุเรียนเลยเนาะ
โอ้ใช่ครับเพี้ยจักจั่นเพี้ยไฟครับเพี้ยจักจั่นเพี้ยไฟเพี้ยไก่แจ้นี่ยังน้อยครับหน้าร้อนๆอย่างเงี้ยแล้วที่ก็โล่งๆจะไม่ค่อยมีครับแต่ถ้าที่รกๆล่มๆก็จะมีครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าผ่านฝนนี้ไปได้ไหมนะครับเพราะว่าผมไม่มีทางระบายน้ำออกนอกจากว่าจะขุดร่องระบายลงถนนไปนะครับ ก็ถ้าไม่ดีผมก็อาจจะต้องเอามันออกแล้ว
อย่างถ้าต้นไหนดูแลพพิจารณาแล้วไม่คุ้มค่ายาค่าดูแลรักษาเราก็ตัดทิ้ง
ครับ
ปลูกใหม่นะคะ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับบางคนอยากจะรักษาดูก็ได้นี่เป็นเชื้อราเข้าเนี่ยถ้าเชื้อราเข้ามันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
นี่ครับมันจะมีอาการขอบใบยังเหลืองๆอยู่ครับ ตัวนี้ก็ลองใช้ ไดฟิโคนาโซลบวกออกซิสโตบินนะครับลองฉีดดูนะครับสักสองรอบนะครับว่าหยุดไหมนะครับ ตัวนี้
ก็เนื่องด้วยที่ว่าอ่าแรงงานไม่พอนะคะทุเรียนพี่นัทก็ดูแลแบบไม่ได้ทั่วถึงนะคะ
ครับทำได้ไม่ ไม่ใช่ไม่เต็มที่เราก็เต็มที่ของเราแล้วแต่มันสุดได้แค่นี้ครับทำหนักกว่านี้ไม่ไหว
ค่ะ
เพราะเมื่อไม่กี่วันนี้ก็คนแถวบ้านนะครับมันร้อนจัดนะครับเดินเดินออกไปดูสวนนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรหมดสติแล้วก็เสียชีวิตไป
อ๋อเป็นลมแดด
ครับผมก็
ช่วงนี้ต้องระวังเลยนะคะอากาศแบบ
ครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศาครับ
ค่ะ ร้อนจัด
ครับ ถ้าท่านใดนะครับมีแบบนี้นะครับอยากจะรักษานะครับก็ฉีดด้วยยาเชื้อรานะครับสักสองครั้งสามครั้งนะครับ แล้วก็ฉีดยาป้องกันเพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟถ้าไม่อยู่นะครับก็ลองไปซื้อแอสเซนต์มาพ่นดูนะครับแอสเซนต์ก็ถือว่ากำจัดได้ชะงัดเลยเพราะส่วนมากราคาแพงในพื้นที่นั้นๆบางคนก็ยังไม่เคยใช้เวลาเอามาใช้เนี่ยแมงเขาก็ยังไม่เคยสัมผัสเขาก็จะตายได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
ตัวอื่นๆก็ ไม่มีอะไรแล้วครับมันมีเพี้ยจักจั่นเพี้ยจักจั่นก็บอกไปแล้วไรแดงก็ไม่มีครับตอนนี้ถ้าฝนลงแล้วก็จะไม่ค่อยมีแต่บางส่วน ก็อาจจะยังมีอยู่นะครับก็ลองสไปโรไดโคเฟนดูนะครับบวกบูโพเฟเซนนะครับ สองตัว ก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับ ส่วนทางดินนะครับถ้าทุเรียนท่านใดนะครับเป็นเชื้อรานะเป็นโรคก็ควรรักษา รา รักษาโรคให้หายก่อนนะครับถึงทำการใส่ปุ๋ยนะครับก็ไม่ควรจะใส่ช่วงนั้นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้เขาหายก่อนนะครับ แล้วก็ควรมีการปรับปรุงบำรุงดินนะครับเพื่อกระตุ้นการแตกรากแล้วก็เรียกรากใหม่นะครับเพื่อให้ต้น แข็งแรงขึ้นนะครับจะได้ดูดอาหารมาส่ง ส่งมาเลี้ยงนะครับกิ่งก้านที่แตกใบออกมาใหม่นะครับถ้าเราไปฉีดแต่ทางใบนะครับรากออกมาน้อยนะครับ ก็ ออกมาก็ใบก็จะไม่สวยไม่งามเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็เกี่ยวกับทุเรียนดินทรายปลูกที่ไม่ยกโคกหรือยกโคกต่ำๆน้ำแฉะกับทุเรียนที่ยกโคกโคกกว้างแล้วก็ทำสูงหน่อย แบบประมาณว่าพอดูดีหน่อยนะครับ กับแบบนี้นะครับการเจริญเติบโตมันก็ต่างกันนะครับก็สรุปได้แบบนี้นะครับผมใครที่ มีดินทรายก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าถ้าปลูกไปแล้ว มันสุดท้ายมันโตขึ้นแต่ได้ผลผลิต หรือการเจริญเติบโตที่มีปัญหาภายหลังนะครับมันจะคุ้มไหมนะครับส่วนตัวผมนะครับแนะนำให้ยกโคกสักนิดนึงนะครับประมาณนี้ก็ยังดีครับกว้างสักสามเมตรสูงสักสี่สิบเซน ห้าสิบเซน หรือ ถ้าเป็นที่ ต่ำมากนะครับอาจจะสูงถึง ห้าสิบเซนหกสิบเซนนะครับแล้วก็ฐานกว้างๆหน่อยเพื่อที่รากทุเรียนนะครับจะได้มีพื้นที่ในการยึดเกาะแล้วก็ดูดเลี้ยงอาหารมีอาหารมาให้กินในวันข้างหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ ลองเอาไปทำตามดูนะครับหรือลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับพื้นที่ทุเรียนดินทรายนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้